ครับก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ไม่ได้มาให้เพื่อนๆมาชมการรีวิวเหรียญนะครับแต่ว่า จะมาพาเพื่อนๆนะครับ มา ทราบถึงวิธีการนะครับว่าการที่เรานะครับ จะบูชา เหรียญที่เรานับถือครับว่า มีความ นะครับ ศักดิ์สิทธิ์หรือมี สิ่งที่เราจะยึดถือนะครับว่า สามารถที่จะ คุ้มครองนะครับ หรือไม่ก็เกี่ยวกับ ความเชื่อต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับช่องคนส่องเหรียญนะครับ จะมีเหรียญนะครับที่ ได้ สวมนะครับ อยู่ตลอดนะครับ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับก็มีเหรียญองค์ร.5นะครับ เป็นเหรียญนะครับรศ125นะครับ เหรียญบาทหนึ่งนะครับ ซึ่งมีลักษณะ ความสวยงามนะครับคมชัดมากนะครับ ซึ่งไปตรวจสอบแล้วนะครับของจริง 100% นะครับ เป็นเหรียญเงินแท้นะครับ สภาพดีมากนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ สภาพ จะดูเก่ากว่านี้นะครับเพราะว่า <laughs> ผมเผลอไปทำความสะอาดนะครับทำให้ ดูมี ความสวยงามนะครับ แบบดูใหม่ขึ้นนะครับ ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ สมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ สภาพดีนะครับ และที่ดีที่สุดนะครับก็คือ การบูชานะครับ บูชาก่อนนอนนะครับ ก่อนนอนเราก็จะมีบทสวดนะครับสำหรับ พระคาถาบูชา องค์พ่อร.5นะครับ ก็ ตั้งนะโมครับตั้งนะโม3จบนะ ก็ตามด้วยพระคาถาบูชานะครับ พระเจ้าหลวงนะครับ เอาแบบย่อนะครับแบบย่อก็คือ จะมีบทสวดนะครับ พระสยามมินโทวโรอิติ พุทธสังมิอิติอรหัง สหสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะ โอมปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีบท แนบไว้นะครับในคลิปนี้นะครับ ก็อยู่ที่ เรามีเวลามากน้อยแค่ไหนก็นะครับ ท่องนะครับ3579นะครับ ก่อนนอนทุกวันนะครับก็ถือว่า เป็นการบูชานะครับ พระองค์ท่านนะครับให้ปก ปักคุ้มครองเรานะครับ ให้รอดพ้น จาก สิ่งที่ไม่ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็มีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการ บูชาเหรียญ องค์ร.5นะครับพ่อหลวงของเรา พ่อหลวงองค์รัชกาลที่5นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลนะครับที่ช่องคนส่องเหรียญนะครับ ได้บูชาแล้วก็ สวมนะครับ ก่อนออกจากบ้านทุกวันนะครับ ออกเดินทางนะครับขึ้นเหนือล่องใต้นะครับสามารถที่จะ ทำให้เรานะครับมีความมั่นใจในการออกการเดินทางนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ